แล้วที่ 80 ล้านบาทอยู่มี margin อยู่ประมาณ 20 เราสามารถเข้าได้ อย่างต้น ครับเพื่อหาตลาดเนาะ ตลาดมีจริงหรือไม่นั่นคือสำคัญนะครับตลาดมีจริงหรือไม่เพราะอะไรครับเดี๋ยวเราอาจเชื่อมโยงถึงวิธีการเนาะวิธีการ สิ่งที่เราดูต่อในเรื่องของการพิจารณาโครงการคือเรื่องของความเชื่อมโยงความสอดคล้องของเนื้อหาโครงการคือ Project Flow นะครับก็คือดูจากชื่อโครงการลักษณะการเหตุผลวัตถุประสงค์เป้าหมายวิธีการดำเนินงานตัวชี้วัดต้องเป็นไปในเรื่องเดียวกันยกตัวอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้บ่อยครับเรื่องไทยบ่อยก็เจอในเหตุการณ์นั่นคือว่า หลักการเหตุผล เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาสลิดมีต้นทุนการเลี้ยงปลาสลิดสูงจำเป็นอย่างยิ่งต้องลดต้นทุนการเลี้ยงปลาสลิด วัตถุประสงค์คือการลดต้นทุนการเลี้ยงปลาสลิดสอดคล้องกันนะปัญหามาจากต้นทุนการเลี้ยงวัตถุประสงค์ต้องการลดต้นทุนการเลี้ยงวิธีการดำเนินงานประกวดนางงามปลาสลิด นี่จริงนะครับหน่วยงานรัฐเสนอมา วิธีการดำเนินงานประกวดนางงามปลาสลิดมาของว่ามาประกวดนางงามครับ เห็นไหมครับไม่ได้สอดคล้องกันคือไม่สอดคล้องกันในเนื้อหาของโครงการ เล่ามาว่ามีปัญหาเรื่องลดต้นทุนการผลิตต้นทุนการเลี้ยงปลาสลิดสูง จำเป็นอย่างยิ่งต้องลดต้นทุนการผลิตวัตถุประสงค์ก็ยังใช่อยู่ลดต้นทุนการเลี้ยงแต่พอวิธีการไม่ใช่ครับ วิธีการไปประกวดนางงามปลาสลิดมาของงบประมาณประกวดนางงาม ควรได้ผ่านไหมครับ <laughs> ตัวอย่างตอนนี้คือนี่คือการเขียนโครงการต้องร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันนะครับและเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ นั่น Project Flow นะเลยเรื่องของผลผลิตผลลัพธ์ต้องชัดเจนในเรื่องของตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดที่กองทุนพิจารณาจะวัดอยู่ที่2ระดับปกติตัวชี้วัดจะมีอยู่3ระดับเนาะระดับผลผลิตผลลัพธ์และผลกระทบ output outcome ไอ้โทษที output outcome และ impact นะครับวัดทั้ง3ตัวแต่กองทุนจะดูแค่2ตัวครับคือระดับผลผลิตและผลลัพธ์เท่านั้น ผลผลิตคืออะไรครับเช่นบอกว่าเราทำโครงการเจียวไข่ผลผลิตคือ ทำโครงการเจียวไข่ผลผลิตคืออะไรครับไข่เจียวนะครับนั่นตัววัดคือต้องได้ไข่เจียวผลผลิตเนาะถ้าท่านทำได้มาไข่ต้มผิดไหมครับผิด ทำโครงการเจียวไข่ไม่ได้เจียวไข่เจียวนะอย่าไปไข่ต้มนะครับหรือไข่สด นะครับนั่นผิดแล้วถ้าเป็นผลลัพธ์ล่ะผลลัพธ์คือการนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ครับ ถ้าทำโครงการไข่เจียวผลลัพธ์โครงการไข่เจียวอะไรครับ ผลลัพธ์การนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ ผลผลิตก็เป็นอะไรดีครับไข่เจียวเราได้ไข่เจียวมาแล้ว ถ้าทำมาเพื่อกินเพื่อให้คนครอบครัวทาน ผลผลิตผลลัพธ์เช่น คำชมความชื่นชมของคนในครอบครัว ชื่นชมกินแล้ว มันใช่กินแล้วมันอร่อยเหลือเกินความชื่นชมคนในครอบครัวครับกรณีที่เราไม่ได้ขายนะ ผลลัพธ์จากคนในครอบครัวหรือผลลัพธ์ต่อมาคือบริโภคแล้วสุขภาพดีอิ่มนั่นคือผลลัพธ์ที่ตามมาถ้าเราขายล่ะผลลัพธ์เป็นไงครับ ผลลัพธ์คือลูกค้าชื่นชมไข่เจียว เจ๊ไฝอย่างเป็นต้น ได้ใบการันตี จากมิชลินลูกค้าอร่อยนะครับนั่นคือผลลัพธ์ขายได้กำไรราคานะครับนี่คือผลลัพธ์คือการนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์จะเป็นผลลัพธ์นะครับ ตัวชี้วัดและผลลัพธ์นะครับคือการเอาผลผลิตใช้ประโยชน์นะครับ เช่นผลผลิตงานวิจัยผลผลิตคือได้แรงงานงานวิจัย ผลลัพธ์หลัก การนำผลวิจัยใช้ประโยชน์ครับผลลัพธ์ นะครับ โอเคคือตัวนี้ครับตัวต่อมาคือในเรื่องของการดูความคุ้มค่าในการลงทุน เวลาเราจะดูว่าเงินที่ท่านลงทุนไปใช้จ่ายงบประมาณโครงการนี้20 ล้านบาทก็จะดูว่ามีผลตอบแทนของโครงการนี้ต้องมากกว่า20 ล้านบาท สมมติโครงการเสนอมา20 ล้านน่ะ วิเคราะห์แล้วผลตอบแทนของโครงการต้องมากกว่า20 ล้านบาทจึงจะลงทุน มีอะไรกลับมา
แสดงว่าอาจารย์จะบอกว่าให้เก็บ budget รอไว้เลย1 ปี 2 ปี 3 ปี
ใช่ครับ budget จะมาเมื่อกี้ครับว่า how much นะครับว่ามาจากกิจกรรมของโครงการ budget ก็หมายความว่ามาโครงการ budget ครับมาจากกิจกรรมของโครงการคือ how to งบประมาณโครงการนี้ต้องใช้กี่บาทนั่นคือ budget และ จาก budget ครับก็จะคำนวณต่อว่าจาก budget ที่ว่า ดูความคุ้มค่าในการลงทุนจากรายได้มาเปรียบเทียบ นะครับ ถ้ารายได้มากกว่ารายจ่ายในการลงทุนก็คือควรลงทุนรายรับมากกว่ารายจ่ายครับก็ควรลงทุนเนาะแต่นี้ก็มีเทคนิคที่เราจะคุยก็คือเรื่องของการดูมูลค่าปัจจุบัน NPV LPC เพราะว่าอันนั้นก็คือว่ากันนะครับแต่ว่าหลักการง่ายๆคือดูจาก โครงการต้องมีกำไร ครับต้องคำนวณ อ่ะสักกี่เปอร์เซ็นต์ต้องมากกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ธนาคาร หลักการง่ายๆครับว่าถ้าเกิดท่านกู้อ่ะ ถ้าเกิดท่านต้องกู้เนี่ยท่านต้องมีรายได้มากกว่าเงินกู้นะงั้นไม่คุ้ม หลักง่ายๆว่าถ้าสักกี่เปอร์เซ็นต์รายได้เกิดขึ้นต้องมากกว่าเงินกู้ดอกเบี้ยธนาคาร ถ้าวันนี้เงินกู้ดอกเบี้ยธนาคาร 5% รีเทอร์ผลตอบแทนโครงการนี้ต้องมากกว่า 5% ถึงจะควรลงทุนครับ ไม่งั้นเอาเงินฝากธนาคารไม่ดีกว่าหรอ ทำมาให้เหนื่อยอ่ะ ในเมื่อผลตอบแทนจากการฝากธนาคารดีกว่า ครับจะเป็นต้นเนาะครับ ตัวต่อมาก็ดูก็คือดูกระแสเงินสดบอกไปแล้วเนาะดูจาก cash flow ว่ามีเงินสดเพียงพอหรือไม่ในโครงการดูจากตัวท่าน ในฐานะผู้บริหารโครงการมีองค์ความรู้เพียงพอหรือไม่รู้จักโครงตัวกิจกรรมโครงการดีแค่ไหน ดูความสามารถการบริหารโครงการครับดูจากไหนครับดูได้จากตั้งแต่วันแรกเดินมาเลยครับ ตัววันแรกเดินเมืองเสนอโครงการท่านสามารถตอบคำถามตอบสิ่งที่ท่านเสนอมารู้กิจกรรมทำมากน้อยเพียงใดอย่างชัดเจนหรือไม่ ครับบางโครงการอยากเลี้ยงวัวผมไล่ไปเลยครับ ผมที่พูดจริงนะผมไล่บางคนเลยครับว่าไปอบรมมาก่อน เห็นเขาเลี้ยงวัวพรีเมียมอยากได้ราคาเงินดียังไม่รู้ว่าวัวพรีเมียมคืออะไรเลย ยังไม่รู้ว่าวัวเลี้ยงวัวยังไงเลย อยากเลี้ยงวัวมาขอเงินลงทุน เนี่ยอยากขอเงินลงทุน500,000จะเลี้ยงวัว10ตัว ทำไมต้อง500,000ถามอย่างเงี้ยครับ ถามไปถามมาผมไม่เคยเลี้ยงวัวมาก่อนยังมีความรู้ดีกว่าเลยแล้วไปแล้วอบรมมาก่อนครับ ยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะแต่อยากทำนั่นคือการบริหารโครงการเพราะเราเห็นแล้วว่าอย่างเงี้ยเป็นความเสี่ยงล้มเหลวครับ นี่ครับล้มเหลวแน่ๆเนาะนะครับตัวอย่างเป็นต้น อันนี้อันเนื้อคือเรื่องความเสี่ยงบอกแล้วบอกย้ำไปว่าต้องมีการแนวทางจัดการความเสี่ยงต้องรู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงหรือความเสี่ยงของโครงการที่ทำให้โครงการท่านไม่สำเร็จแล้วหาแนวทางจัดการความเสี่ยงนั้นอย่างเหมาะสม นะครับ กับปัจจัยเสี่ยงที่บอกว่าความเสี่ยงคือโรคระบาดท่านก็ต้องหาแนวทางจัดการโรคระบาดไว้อย่างเหมาะสมครับความเสี่ยงท่านในการเช่นบอกว่ามีตลาดแหล่งเดียวท่านอาจต้องมาหาตลาดรองรับมากกว่า1ตลาดเป็นต้นนะครับ หรือความเสี่ยงบอกว่าความเสี่ยงคือไม่สามารถจัดหาปัจจัยผลิตได้ก็ต้องหาแหล่งซื้อวัตถุดิบที่มากกว่า1แหล่งเป็นต้นนะครับ อ๋อนี่คือความเสี่ยงของจัดการความเสี่ยงสุดท้ายที่แอบอาจจะแทบไม่ได้พิจารณาเลยก็คือผลประโยชน์ต่อสังคมบางครั้งอาจจะไม่ได้ดูแต่บางทีก็จะดูเหมือนกันว่าโครงการท่านส่งกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่อย่างไรอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ว่าโครงการท่านน่ะ ทำในเรื่องของการเผาหรือแม้โครงการท่านสามารถที่จะดึงในเรื่องของการเอาวัสดุเหลือใช้หรือมีการจัดการสิ่งปฏิกูลมีการจัดการของเสียสิ่งจัดการของเหลือใช้ไว้อย่างเหมาะสมในโครงการก็อาจเป็นตัวแต้มต่อกับโครงการเช่นเดียวกันให้กับพิจารณาโครงการเนาะนั่นคือการดูสังคมผลประโยชน์ได้รับหรือแม้แต่ว่าโครงการท่านทำเสร็จแล้วชุมชนได้ประโยชน์เขียนว่าชุมชนได้ประโยชน์เช่นบอกว่าโครงการนี้ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับสังคมประชาชนเยาวชนในสังคมในหมู่บ้านได้ประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับโครงการเช่นเดียวกันก็จะเป็นตัวหนึ่งพิจารณา อีกอันหนึ่งที่พิจารณาคือว่าโครงการท่านต้องไม่ซ้ำซ้อน กับโครงการอื่นๆที่มีอยู่แล้ว นะครับรวมถึงไม่ซ้ำซ้อนกับสิ่งที่ท่านทำอยู่กับแหล่งทุนอื่นๆ เขาก็จะดูว่าโครงการนี้ถูกทำกับแหล่งทุนอื่นด้วยหรือไม่ เช่นที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ากองทุนของภาคเกษตรเนี่ย มี16กองทุน15กองทุน ท่านเอาโครงการเดียวเนี้ย ไปขอแหล่งทุน15กองทุนก็ดูว่า10กองทุนอื่นให้งบประมาณนี้แล้วหรือไม่กับท่านถ้าให้ก็ไม่ให้ซ้ำครับ เพราะอะไรครับเพราะได้งบประมาณเกินขีดความสามารถของตัวเอง เกินศักยภาพของตัวเองนะครับ เนาะ นี่คือหลักวิธีการพิจารณาโครงการที่เราจะดูกันนะครับ ก็จะขอโทษทีที่ใช้เวลาล่วงเลยเกินเที่ยงมานะครับเกินเที่ยงมา มีคำถามทิ้งท้ายไหมครับก่อนที่เราจะจบกันในช่วงภาคเช้าเชิญครับ
ค่ะอาจารย์เชื่อมโยง นโยบายของรัฐ การเชื่อมโยง หรือว่ายุทธศาสตร์ เราว่า เพราะบางคน ว่าไป ไม่เข้าใจ
ไหมครับ
ก็ไปดูว่าวัตถุประสงค์ของโครงการเราครับไปตรงกับเป้าหมายวัตถุประสงค์ของยุทธศาสตร์ชาติหรือนโยบายชาติซึ่งเป็นวัตถุเดียวกันเช่นบอกว่าวัตถุประสงค์นี้เพื่อเป็นการทำในเรื่องของการปลูกข้าวอินทรีย์นโยบายชาติเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติในมิติของภาคเกษตรในหัวข้อที่ 3.1.2 ตัวอย่างเช่นก็จะเชื่อมโยงอย่างนี้ครับ
เราต้องดูหัวข้อนั้นมา
ใช่ครับก็ดึงยุทธศาสตร์มาลงมาเชื่อมโยงให้เห็นว่ายุทธศาสตร์ชาติในประเด็นยุทธศาสตร์ด้านเกษตร ในหัวข้อพัฒนาขีดความสามารถการแข่งขันประเทศในประเด็นการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งวันนี้กิจกรรมที่โครงการเราทำอยู่เป็นเรื่องของการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ซึ่งตรงกับยุทธศาสตร์ชาติดังกล่าวเป็นต้นครับ ก็จะเห็นว่าความเชื่อมโยงมันเกิดขึ้น
แล้วในกรณีที่ โครงการ แต่ว่าการดำเนินงาน ไม่ได้หรือว่าโครงการไป ไม่สามารถที่ เครดิตเจ้าหนี้ การกับกองทุน
ครับพอดีเพื่อนถามว่ากรณีที่ได้เงินไปแล้วและปรากฏว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินงานโครงการทำส่งผลให้ไม่สามารถ กรณีคืนเงินนะไม่สามารถคืนเงินได้ภายในเวลาที่กำหนดเช่นบอกว่ากำหนดคืนเงิน1 มกราคม 69ปรากฏว่า กิจกรรมเกิดขึ้นและทำส่งผลให้ไม่สามารถคืนเงินได้1 มกราคม 69กองทุนทำอย่างไรแบ่ง2กรณีครับ กรณีที่1ความผิดพลาดนั้นไม่ได้เกิดจาก เหตุ เป็นเหตุสุดวิสัยต้องบอกความผิดพลาดนั้นเป็นเหตุอันสุดวิสัย เหตุสุดวิสัยคืออะไรครับเช่น กรณีภัยธรรมชาติเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดโดย ปัจจัยภายนอกกระทบทำให้เกิดสุดวิสัย ไฟไหม้น้ำท่วมภัยต่างๆนะครับซึ่งเราไม่ผู้ก่ออันเนี้ย เราผ่อนผันให้อยู่แล้ว ผ่อนผันอยู่แล้วแต่อันนี้เหตุสุดวิสัยนะผ่อนผันมันเหตุสุดวิสัยแต่ถ้าการคืนเงินไม่ได้ไม่ได้จะเกิดจากเหตุสุดวิสัย เช่นนำเงินไปใช้ในโครงในเรื่องอื่นๆที่กองทุนไม่ได้ให้ จนส่งผลให้ไม่สามารถทำกิจกรรมอื่นๆที่เราวางแผนโครงการได้ จนไม่มีรายได้มาคืนกองทุนอันนี้ฟ้องครับ ไม่ใช่ถูกวิสัยท่านเจตนาทุจริตนะครับ ควรเก็บไว้ไหมอ่ะ ควรเก็บไว้ไหมครับ ครับ ใช้เงินผิดประเภทผิดเจตนานะครับ ท่านอย่าใช้เงินแตกต่างไปจากที่เราให้ไปนะครับ เหตุสุดวิสัยเราไม่เคยนี่อยู่แล้วโดยปกติแล้วทุกๆโครงการเราผ่อนปลนหมดเลยครับ ผ่อนปลนหมดเลยครับเราเปลี่ยนแปลงแผนคืนเงินตลอดเวลาครับ ไม่เคยนั่นเว้นแต่ว่าอย่างที่บอกเว้นแต่ว่าเหตุนั้นเป็นเหตุที่นำไปสู่เจตนาที่ ทุจริตเหตุนั้นเป็นเจตนาที่ ท่านจงใจไม่ปฏิบัติตามนะครับ
โครงการเราเปลี่ยนแผนความเสี่ยงไป ไม่สามารถ ในแผนได้ เราสามารถเพิ่ม
ปรับแผนได้ครับกรณีที่เราดำเนินการสักระยะหนึ่งแล้วเราพบว่าไม่สามารถทำภายใต้กิจกรรมได้ด้วยเหตุใดๆก็แล้วแต่ อย่างสมเหตุสมผลนะไม่ใช่ว่า ทำไม่ได้เพราะ อะไรอะอย่างที่บอกเมื่อกี้เพราะเหตุอันไม่พึงประสงค์อันเกิดจากเจตนาอันไม่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยอันนั้นไม่ปรับแผนนะครับที่เราปรับแผนก็คือทำไประยะหนึ่งเจอเหตุที่ส่งผลทำให้เราไม่สามารถทำได้เช่นบอกว่า ก่อสร้างไม่ได้ อันเนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่สนใจจะซื้ออยู่เนี่ยมันไม่มีผลิตอยู่แล้วไม่มีขายในประเทศไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสเปคจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้หรือบอกว่าก่อสร้างไม่ได้อันเนื่องจากว่าวันนี้เองเนี่ยไปทำประชาพิจารณ์แล้วประชาพิจารณ์ในท้องถิ่นไม่สามารถทำการอนุมัติในเรื่องของการก่อสร้างต้องยืดเวลาไปอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่สามารถ นั่นได้นะครับ
ในการปรับแผน ในการที่จะ เราต้องส่งข้อมูล
แน่นอนครับ
ก่อนว่าทำ
เราต้องพบเหตุก่อนเนาะการที่เราทำไม่ได้แสดงว่าเราเจอเหตุแล้วเราต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชี้ให้ชัดให้ได้ว่าวันนี้ที่ทำไม่ได้เพราะเจอเหตุ1 2 3 4 5ครับจนเป็นปัญหาไม่ใช่ความเสี่ยงนะปัญหาความเสี่ยงมันต่างกันความเสี่ยงคือเราไม่รู้ข้างหน้าจะเกิดอะไรก็คาดเดาว่าอาจจะเกิดขึ้นจึงมีแผนจากความเสี่ยงปัญหาคือเกิดขึ้นแล้วมีข้อเท็จจริงแล้วมีข้อมูลแล้วนั่นคือปัญหาเพราะฉะนั้นในการมาปรับแผนครับเราต้องเจอปัญหาก่อน ครับเพราะความเสี่ยงถูกวางแผนโครงการแล้วในการปรับแผนทำไปแล้วเจอปัญหา ในโครงการนะครับเช่นบอกว่า เราจะทำในเรื่องของการจัดหาวัว ทำไปแล้วปรากฏว่าวัวไม่ได้ตามสเปค ตลาดที่มีอยู่ไม่ได้ตามสเปคที่เราคาดหวังไว้จำเป็นต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการจัดหาจึงไม่สามารถส่งมอบวัวได้ในเดือนตุลาคมสมมตินะวางแผนในตุลาคมจากการส่งมอบไปถึงตุลาคมเนี่ยต้องเลื่อนเวลาไปอีก6เดือนทำให้ไม่สามารถ ทำงานได้ทันอีก6เดือนที่เหลือเพราะมันยืดเวลา ก็เอาอันนี้มาปรับแผนได้เหตุอันเหมาะสมนะครับ เป็นต้น นะครับ ขึ้นอยู่กับในการเปลี่ยนแปลงแผนได้แล้วแต่ขึ้นกับเหตุและผลอันสมควรนะครับอันสมควร แต่กรณีที่ การคืนเงินต้องเป็นเหตุสุดวิสัย ระบุชัดเจนในกฎหมายครับเหตุสุดวิสัย นะครับ ทีนี้เหตุสุดวิสัยเนี่ยมีนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพูดไกลไปนิดนึงเหตุ พอมีเวลาอีกนิดนะครับเหตุสุดวิสัยมีนิดหนึ่ง บางครั้ง น้ำท่วมก็ไม่สุดวิสัยนะ การบางครั้งน้ำท่วมก็ไม่สุดวิสัยครับ ศาลพิจารณามาแล้วครับ บางครั้งการที่น้ำท่วมไม่ใช่วิสัยเพราะคุณทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ท่วมซ้ำซาก คุณยังทำอยู่ ทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ท่วมซ้ำซากแต่คุณก็ยังทำกิจกรรมมันอยู่ไม่ใช่เหตุวิสัยครับ ไม่แต่ว่าเราไม่เคยทำมาก่อนไง ไม่เคยคือพื้นที่นี้ไม่เคยท่วมมาก่อนเลยอยู่ๆปีนี้เกิดท่วมโอเคเหตุวิสัยแต่ ถ้าบางพื้นที่ใช้บางระกรรมอย่างเงี้ย บางบานอย่างเงี้ยทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่นี้เป็นที่รับน้ำและท่วมซ้ำซากและคุณยังทำกิจกรรมนั้นอยู่และเกิดปัญหาอันนี้ไม่สุดวิสัย มีคำพิพากษามาศาลมาแล้วครับ
อาจารย์ฮะ
ครับเชิญครับ
ขอถามเป็นความรู้ครับ ยกตัวอย่างข้าวเนี่ย ผมทำส่งออกแต่เนี้ยประเด็นมันคือ มันไปถูกตรวจสอบมีสารปนเปื้อนที่ต่างประเทศ แต่เนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่เราเจอ ซึ่งเราต้องแถลงกับ CP ก็บอกเขาว่าของเราเจอประเภทโดรนทางการเกษตร เพราะว่าทางจังหวัดเนี่ยมันเพิ่งเริ่มแพร่หลายเยอะ มันก็เลยทำให้ อาจจะมีปนเปื้อนในข้าวปลูก ถามอาจารย์ว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยไหม
ไม่ครับ เหตุสุดวิสัยเป็นเหตุที่เกิดจากปัจจัยภายนอก แต่การที่เราโดนบินปนเปื้อนเป็นปัจจัยภายใน แล้วก็จัดการ
ต่างของแปลงข้างเคียงนะ
อ๋อแปลงข้างก็ถือว่าเราต้องจัดการให้ได้แสดงว่าแปลงเราทราบอยู่แล้วว่าแปลงข้างเคียงทำเคมีสมมติว่าเราทราบอยู่แล้วว่าแปลงข้างเคียงทำเคมีเราก็ต้องมี buffer zone เพื่อกั้นระยะ ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยครับ แต่เป็นเหตุอันผ่อนปลนอื่นๆได้นะอย่างว่าบางอย่างผ่อนปลนได้แต่ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยจนนำไปสู่การที่ไม่คืนเงินใดๆก็แล้วแต่ กรณีจะไปไกลถึงจำหน่ายหนี้ศูนย์เนี่ยไม่ได้จำหน่ายแต่ไปไกลถึงลดหนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมบางอย่างได้ อันนี้คือการเจรจาในกิจกรรมนะครับครับ น่าจะได้เวลาเหมาะสมแล้วเพราะเดี๋ยวมีพักบ่ายเนาะเดี๋ยวจะมีเวลาทานอาหารกันน้อยลงนะครับ ขออนุญาตพักบ่ายเริ่มกี่โมงเอ่ย เอาไม่เครื่องออกนั้นมีเวลาครับนึกว่าเริ่มบ่ายโมงตรงนะครับนั้น น่าจะได้เวลาเหมาะสมแล้วขออนุญาตจบกันไปเท่านี้ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหลังไมค์ได้ครับยังคงอยู่นะครับเดี๋ยวเราจบเท่านี้ครับผมครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านผอ.เอกราชตีรบด้วยนะครับถือว่าได้ความ